สำหรับพ่อวันอ้ว พ่อวันพ่อวันสวัสดีครับพ่อวันสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ผู้เฒ่าหนาวครับพี่น้อง ยายหนาวบ่ โอ้หนาวแห้งนะครับมานะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเด้อพี่น้องนะครับ ปฏิทินเงินล้านนะครับมาหอดแล้ว นะมาเมืองกันครับนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้าน
เสียดายเดะเพราะว่า
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาตามแนวทางของปฏิทินเงินล้านนะครับของพ่อวันนะครับ นะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามวันนี้เรามาตามนะครับ แนวทางนะครับปฏิทินเงินล้านพ่อวันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับอ่ะละสวัสดี เอฟ ซี นะลูกสวัสดีจ้านะครับพาฝนมาเด้อพี่น้องวันนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราพ่อวันเปิดประตูกันนะครับ เอาพ่อวันเปิดประตูแล้ว เด้อ โอ้ยประตูก็เปิดยากเนาะ เอาแม่ดาวสวัสดีครับ โอ้ สำหรับพ่อวันอ้ว พ่อวันพ่อวันสวัสดีครับพ่อวันสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ผู้เฒ่าหนาวครับพี่น้อง ยายหนาวบ่ โอ้หนาวแห้งนะครับมานะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเด้อพี่น้องนะครับ ปฏิทินเงินล้านนะครับมาหอดแล้วมาเด้อก็ยาย นะมาเมืองกันครับนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้าน
เสียดายเดะเพราะว่า
ใช่ล่ะเดือนใดเดือนพฤษภาคมเนาะเดือนนี้ อ่ะนะครับสำหรับ เอฟ ซี เด้อนะครับสำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับ เอฟ ซี เพิ่นให้ตามหลายนะครับหลังจากงวดก่อนเนาะหนึ่งสี่หนึ่งนะครับหลังผู้ละคนเพิ่นจับจุดใดคือว่าหนึ่งสองโต กับมาใส่สี่สองจังซี่นะครับ อ่ะก็มีโศกกันไปสำหรับแนวทางนะครับเด้อนะครับก็เป็นแนวทางคือเก่านะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของพ่อวันนะครับผมปฏิทินเงินล้านนี่สถิติเก่านะครับ นี่สถิติเก่าตั้งแต่งวด ห้าศูนย์เก้าเห็นไหมครับพี่น้องห้าศูนย์เก้านี่ห้าศูนย์เก้า ต่อมานี่ก็หกเจ็ดนะครับแล้วมามาเว้นงวดนี้เนาะ
มาเป็นเงินนี่
ครับมาเว้นงวดนี้นะครับผมแบบวันนี้ก็มาเข้างวดนี้ครับผมนะครับห้าแปดนะครับนี่ครับพี่น้องห้าแปด นี่ครับผมแล้วก็
แปดเข้า
ต่อไปก็เป็นของงวดวันที่สองพฤษภานะครับสองพฤษภานี่ก็หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับเด้อสำหรับอีซีท่านใดที่ ติดตามนะครับแนวทางของปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับของแท้ต้องพ่อวันเท่านั้นนะครับสำหรับปฏิทินเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ อ่านะครับสำหรับแนวทางงวดวันหนึ่งก็คือว่าของวันที่สองพฤษภาเนาะ
นั่นล่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งเห็นว่าพี่น้องหนึ่งสี่หนึ่ง บางท่านนะครับที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า หนึ่งสองตัว บวกกันเป็นสอง สี่สองสี่หนึ่งว่าสันเอ้าพี่น้องนะครับก็ยังเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับจะได้ก็ ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าตามเลขตรงๆนี่ก็คือบ่เข้าเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นห่างให้นะครับแต่งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับเลขออกวันจันทร์เด้อพี่น้องนะครับเลขออกวันจันทร์นะครับผมนะครับ
จันนี่มันสี่เก้าแปดบ่
สี่เก้าแปด เอาพี่น้องนะครับผมนะครับเดี๋ยวเด้อนะครับเตรียมปากกาเตรียมปากกาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับผมเตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาไปสู้ใหม่เมืองนะครับเด้อ นะครับ นี่เพราะว่าเราว่าสี่เก้าแปดแม่นบ่ นี่นะครับตรงโตอีกแล้วครับพี่น้องงวดนี้บ่บ่มีปริศนาอย่างเลยครับบ่มีเลขลากบ่มีเลขหยังคือทำขึ้นแต่งวดหลังๆมานะครับผมนะครับงวดนี้นะครับอ่าแคปแคปแคปพี่น้องแคปเด้อ สี่เก้าแปดโอ้นะครับผมนะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนหกนะครับนี่นะครับหลังวันพระมื้อหนึ่งเด้อนะครับเลขออกวันจันทร์เด้อพี่น้องนะครับเลขออกวันจันทร์นะครับเลขออกวันจันทร์ที่สิบหกนะครับสี่เก้าแปดนะครับสี่เก้า เอ้าบ่แน่เด้ครับมักออกเด้ สี่เก้าเก้าสี่เก้าแปดแปดเก้าอ้าวพี่น้องนะครับหลักสี่หลักเก้าหลักแปดเด้อ เอฟ ซี นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราขออนุญาต
แปดสี่แปด
สลับ
อันก็ได้
แคปแคป
สี่เก้าเก้าสี่ก็ได้
นะสลับพอวันนี่มักตัวไหนครับผมสลับพอวันมักในในเลขตัวนี้
มัก มักเก้าสี่แล้ว
มักเก้าสี่
อืมเก้าสี่สี่เก้า
เอาเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับสลับพี่น้องเฮาสลับ
มักสี่เก้ามักสี่เก้า
ตามท่านใดที่ตามปฏิทินเงินล้านพอวันนะครับ ถ้าว่างวดงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับเข้า มาสิเว้นอีกงวดนึงเนาะพอเนาะ
อ่าเป็น
เว้นงวดนึงบัดนี้สิมาเข้าจังๆคืองวดนี้นะครับสังเกตง่ายๆครับแบบนี้ครับผมนะครับเดี๋ยวพอวันเอาลงใหม่มึงเนี่ย ให้พี่น้องมึงเนี่ยจังเฮาเฮาสังเกตนะครับเดี๋ยวเฮาสังเกตนะครับตามที่สังเกตปฏิทินเงินล้านนะครับตัวนี้นี่จังสี่ครับ อ่ะนะครับจังสี่เด้อนี่ศูนย์เก้านะครับผมนะครับงวดศูนย์เก้านี่เข้าหาศูนย์เก้าเก้าศูนย์หาเต็มเต็มสามตัวตรงนะครับ แล้วมางวดนี้นะครับก็เข้าอีกนะครับแล้วมาหลุดนะครับมาหลุดของงวดวันที่นี่เนาะนี่งวดนี้หลุดนะครับผมนะครับ บัดนี้มาเข้าห้าแปดนะครับผมนะครับมาเข้าห้าแปดงวดต่อไปนะครับผมแล้วหลังจากนั้นมานะครับของงวดวันที่สองพฤษภานะครับก็มาหลุดอีกนะครับก็มาหลุดนะครับ มาที่นี่งวดนี้เด้อพี่น้องนะครับผมนะครับงวดนี้นี่ เห็นบ่งวดนี้งวดงวดวันที่สองพฤษภานี่ก็หนึ่งสี่หนึ่งนะครับก็คือจังหวะน่ะนะครับผมนะครับมาสี่อยู่นะครับเลขหนึ่งสองตัวคันคันผู้ที่เพิ่นมักอีดีเพิ่นก็น่าจะจะวิเคราะห์อันนี้ได้นะครับผมนะครับงวดนี้นะครับพอวันมั่นใจมักที่สุดก็คือว่า ตัวใดพอวัน
สี่เก้าเก้าสี่ว่ะ
สี่เก้าเก้าสี่
เออแปด
อ่าพี่น้องเด้อนะครับ
แปดสี่เก้านี่แปดเก้าสี่นี่นั่นสี่ก็ได้
อ่านะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทาง เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแจ้งให้นะครับในเลขของเก้า
แปดเก้าสี่
สี่เก้าแปดเพราะวันมาเก้าสี่
อ่า
นะครับสำหรับอีซี่เด้อครับผมแคปแคปหน้าจอครับแคปได้เลยครับผม
แปดแปด แปดสี่ก็ได้ เออ สี่แปดจังสี่ก็ได้ เก้าสี่จังสี่ก็ได้
ก็อย่าลืมเด้อเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
เออเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
ครับมันอาจจะเป็นหกสี่ก็ได้นะครับหกสี่ก็ได้หกแปดก็ได้นะครับแปดหก
แน่บ่แน่แล้ว
ยังก็ได้ครับพี่น้องก็ก็ก็ลองมึงในจุดนั้นมึงนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเด้อยังคงก็เป็นแนวทางคือเก่านะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณเพราะว่าหลายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอมินจะขออนุญาตแจ้งให้ทีนึง เดี๋ยวขออนุญาตไปแจ้งตัวเลขให้จะเข้ากันครับนะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะครับก็ขออนุญาตแจ้งให้กับพี่น้องเฮานะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามแนวทางปฏิทินเงินล้านพ่อวันสิบหกทับห้าหกห้านะครับ ตัวเลขปฏิทินนะครับผมที่ให้มาตรงตัวคือแปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่นะครับแอดมินก็ขออนุญาตแจ้งให้จับแปดเก้าสี่นะครับผมกับมาแจ้งให้นะเป็นตัวนี้เด้อนะครับเพราะว่า สี่เก้า สี่แปดหกสี่นะครับหกแปดนะครับเพราะว่า เลขเก้ากับเลขหกนะครับผมหกกับเก้าคล้ายๆกันนะครับในในนี้เด้อพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับเอาแคปแคปพี่น้องแคป แคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับผมแคปหน้าจอแคปได้เลยเด้อนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านพ่อวันได้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังคงตามแนวทางของพ่อวันอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ให้อยู่ในหม่องปฏิทินกันเด้อนะครับผมว่า ตรงโตกันบ่นะครับอ่านะครับ ใช่ละ นี่ครับ สี่เก้าแปด เอาพอวันให้เขียนแปดเก้าสี่เอาปิ่นทองคือกันกับว่าเป็นยังครับพี่น้องนะครับสี่เก้าแปดสลับปฏิทินเงินล้านนะครับผมแต่เฮามาเขียนให้แปดเก้าสี่เอาบ่แน่เด้อครับพี่น้องนะครับเพราะวันเพิ่นให้ให้มาตัวนี้นะครับสี่เก้าแปดนะครับสลับปฏิทินเงินล้านที่ในใบนะครับเฮาก็มาเขียนให้แปดเก้าสี่นะครับเอาเป็นเคล็ดเด้อพี่น้องเป็นเคล็ดนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับพี่น้องก็สามารถที่ไปจับได้นะครับ เอฟ ซี ก็สามารถที่จะไปจับได้เลยนะครับสำหรับแนวทางของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนหกนะครับผมนะครับก็ยังเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับอ่ะแคปหน้าจอครับผมแคปแคปแคปหน้าจอได้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับช่วงนี้ก็พายุเข้าเด้อนะครับพายุเข้านะครับฝนก็ตกนะครับพี่น้องเฮาสุภูสุคนก็รักษาสุขภาพเด้อนะครับผมนะครับ นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ท่านใดที่รับชมคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีในงวดวันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนะครับสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเฮาสุภสุคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองกันสุภสุคนนะครับผมนะครับอ่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อท่านใดเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ทางทีมงานเฮาสุภสุช่องเด้อนะครับผมอ่ะย้ำกันอีกทีมองกันให้ชัดๆนะครับสี่เก้าแปดนะครับผมสี่เก้าแปดเด้อนะครับผมนะครับพี่น้องเฮานะครับอ่าโอเคครับผมนะครับอ่ะนะครับพ่อวันครับผม
ครับ
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยครับเด้อที่มาติดตามพ่อวันนะครับผมนะครับจะได้ก็ให้พ่อวันรักษาสุขภาพเด้อนะครับฝนตกมาปีนี้นะครับให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสวัสดีครับพ่อวันอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ